ฝันเอ้ยทอฝัน ทอฝัน มาล้างผักให้แม่หน่อย
เช้าเย็น สองคนสามคนก็ดีค่ะ เราปลูกไว้เรามี
ว่าเมื่อไปใส่ เอาได้ถังป่า ว่าอะไรทางน้อยทางไง ปล่อยแล้วกินน้ำไม่ดีเนี่ยมันก็บ่มาก
สวัสดีค่ะ ทานข้าวด้วยกันไหม ใครไปทานข้าวด้วยกันกับยายทิพย์ เสร็จแล้ว
หน้านี้ฝุ่นมันเยอะลมมันแรง จิ้มให้หน่อยสิ พิโซหน้าไม้แอน เขาเอิ้นหน้าไม้หยังนะหน้าไม้เลี้ยงเฮาน่ะอัดถุงไว้น่ะ
ไปแต่แม่อาบน้ำให้ตามือเนาะ
ยายทิพย์จะกลับบ้านเข้าไปดูแดชบอร์ด แดชบอร์ดขึ้น จากลงหมื่นหมื่น ลง
ได้ไหมหนูหิวมากเลย
เดี๋ยวแม่ซุปหน่อไม้ก็เสร็จแล้วเนี่ย
งั้นหนูกินก่อนนะ
เดี๋ยวแม่ซุปหน่อไม้ก็เสร็จแล้วอย่าเพิ่ง
กินก่อนนะ ได้ไหมหนูหิวมากเลย
เดี๋ยวแม่ซุปหน่อไม้ก็เสร็จแล้วเนี่ย
งั้นหนูกินก่อนนะ
เดี๋ยวแม่ซุปหน่อไม้ก็เสร็จแล้วอย่าเพิ่ง
กินก่อนนะ
คนเขากับหมู่มันน่ะบักอีหยัง ปลาแดกล่ะที่ว่า เขาซื้อมาสามถุง มันว่าผัดเผ็ดว่าซั่นนี่แล้วกูเฮ็ดบ่เป็นซั่นว่าเอามาย่างกินโลด
เช้าเย็น สองคนสามคนก็ดีค่ะ เราปลูกไว้เรามี
อันนี้ก็อยู่นั้นว่างไม่ใช้มัน
ระวังหม้อแม่หกนะ
ได้ยินนะประผ่อนลองมองไหม
แต่พอเข้าไปดูมันเป็นเสียงสองเสียงซ้อนกันอยู่ ยายทิพย์ก็เลยลบออก แล้วก็ อัด
79
มันนัวอยู่แล้วใส่ปลาร้าเข้าไปก็นัวแล้ว เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวหก
ว้าย มันบอกว่าว้ายจะไปโรงเรียนฉันนอนอยู่บ้านสบายใจ
เอาหม้อขึ้นมาตั้งให้แม่ก่อน
ถึงว่าห่มมันบอกอย่างเงี้ย
มาแซมบอกตัวอยู่วัดมันก็สิเลียหน่อยเลียหลายถ้าอยู่วัดว่างมันก็ดีตากนำกันเอิดเติดโลดน่ะ
เปล่า ว่าอันนี้ก็ตากได้อยู่เนี่ยเกี่ยว
ความหวังใช่ไหมเนี่ยยายทิพย์ลงมาตั้งแต่2 เดือนก็ไม่ซีเรียสมา3 เดือนก็เฉย ทำไปเรื่อยๆ เผื่อจะมี ไป สวัสดีค่ะใครเข้ามาขอบคุณค่ะทักทายหน่อยนะ
ผู้ใด เดี๋ยว
ได้
บอก เออ นี่แหละ วันเสาร์สิฮ้อน มันไปหามึงบักโคกบักหยังก็ซื้อมัน
เอาไปไว้ไสเนี่ย
เอาพื้นไม้สองพื้นเข้าไปพื้นเก้าไปข้างไว้ก่อนหัน
ยายทิพย์จะกลับบ้านเข้าไปดูแดชบอร์ด แดชบอร์ดขึ้น จากลงหมื่นหมื่น ลง
ดำอีกแล้ว จะที่ว่าจะ
อะไรแม่
มาเอาของไปเก็บหน่อย
เมื่อเช้าแมวมัน
ไปกินลวกยอดผักสะเดา ไปเก็บสะเดามาสิต้มน้ำลวก ก็อยาก ซุปหน่อไม้กันจ้าบัดเนี่ย ปลูกผักไว้เพื่อนเพื่อนก็ได้มาแบ่งไปทานด้วยแม่ธรณี
นะ ฮัลโหลแท็กซี่ ว่าไงตาฝัน ไปดูแม่ให้หน่อยได้ไหม
ล้างครกเก็บ ฟานเอ้ยทอฟาน ทอฟาน มาล้างผักให้แม่หน่อย
ได้
เอาที่ข้าวเหนียวเขามาดูไปข้าวเหนียวยังบ่
ได้
เป็นยังไง
สุก
ผักมันหลาย ขอบคุณค่ะใครเข้ามาใหม่ขอกำลังใจหน่อยนะ
โทรหาบักนั้น บ่เห็นมันโทรมาให้จักเทื่อ
เออลูกยิ่งสอบพอมันก็มาดอกว่าซั่นก็สิถามมันใหญ่ว่าซั่นว่าซั่นว่ามันว่า เรียนถามเรื่องกันแม่สิ
ยาที่รับชมมันขึ้นไปถึง 26,000 ครบ2 เดือนกว่าแล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนลงมายั้งอยู่ที่เมื่อวานเข้าไม่สะดวกก็เลยไม่ได้ไลฟ์เมื่อตอนบ่ายจะกลับบ้านไปดู dashboard ขึ้นมา1,100แล้วออก
เราลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยโอ้ยคนดูเลย แล้วถ้าพิมพ์ไป
ยอดผักปังเก็บข้างรั้ว
โอ้ยมันเป็น ไปยกขยะซื่อล่ะ มันโหลดแก้เด้
ขึ้นไปเป็นพันเลยก็เลยดีใจ <laughs> เดี๋ยวก็เลยจะลงไลฟ์อีกเดี๋ยว ขอบคุณค่ะเดี๋ยว มาแชร์ประสบ
เดี๋ยวก็เติมเน็ตเดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็ กลับบ้านได้นะคะ กระเป๋า community นะคะที่ปักลายฟักทองกับตัวสีนี้ก็เอากลับบ้านได้เช่นเดียวกันเอา
แม่ธรณี ความหวังใช่ไหมเนี่ยยายทิพย์ลงมาตั้งแต่2 เดือนก็ไม่ซีเรียสมา3 เดือนก็เฉย ทำไปเรื่อยๆ เผื่อจะมี
เห็นไหมนะลูกชายยายวะ ยายอด
น้องยกหม้อเข้าไปด้วยนะ หม้อกับซุปหน่อไม้ เกลือ มาจ้าซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ส้มเอ้ยซุปหน่อไม้ ขอบคุณมากมายเลยมาให้กำลังใจ
ว่าสิลงเอาฉันลงไปขาหนึ่งเที่ยงหัวเข่านี่สิได้ไปเอาแม่ ชวนไปหอบออกมา เอาขุนเก้ามาข้างไว้ก่อนแล้วขุนไม้สองขุนเอาเข้าไป
ล้างดีสองน้ำนะเนี่ยเพราะว่ามันมีขี้ฝุ่น โซะหน้าไม้แอน เขาเอิ้นหน้าไม้หยังนะหน้าไม้เลี้ยงเฮาน่ะอัดถุงไว้นะ
กาหัวควรเรื่องหัว
เพราะ คลิปปังเธอเอิ้นไม่มีคลิปปังเลยมันก็ลงไปเรื่อยๆก็เลยไลฟ์สดช่วย ไลฟ์สดช่วย ทำยังไงเพราะเปิดไลฟ์ไปก็ไม่ค่อยมีใครดูแต่พอมันเป็นวิดีโอมันก็มีคนผ่านเข้ามาดูให้อยู่ นิดๆหน่อยๆกำลังใจค่ะมืด <laughs> มืดมาก ทำกับข้าว เปิดไลฟ์ไป